ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้นะฮะเรานะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเอฟเฟกของห้าสกินใหม่นะครับเป็นห้าสกินใหม่ที่เตรียมอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยนะครับสกินแรกเป็นสกินใหม่ของเตียวเซียนะครับสกินนี้เป็นสกินนะครับที่มีทั้งเอฟเฟกวาร์ปเอฟเฟกเสียงแล้วก็เอฟเฟกของสกิลนะครับสกินนี้นะครับเป็นสกินที่เข้ากับเกม Honor of King นะครับเดี๋ยวเรานะครับก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกการระเบิดเกราะของ passive นะครับดูนะฮะตอนโล่แตกนะครับก็จะมีเอฟเฟกกระจายออกมาครับ ดูนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกการโจมตีปกตินะครับ จะเป็นการใช้นกเข้าไปโจมตีเป้าหมายนะครับ นี่เลยครับเป็นนกนะครับ แล้วก็สกิลที่หนึ่งครับ นี่ครับสกิลหนึ่งนี่เลยครับโอเคประมาณนี้แล้วก็เอฟเฟกสกิลที่สองครับสกิลแช่แข็งนี่ครับจะก็จะมีนกบินวนรอบตัวเป้าหมายนะครับที่เราแช่แข็งนี่นะครับปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกของสกิล ultimate นะครับก็จะเป็นการใช้นกเข้าไปโจมตีเป้าหมายครับมีนกบินลงมาจากฟ้านะครับ นี่เลยครับอันนี้ก็คือเอฟเฟกของสกิล ultimate นะครับดูนะฮะตอน combo รัวๆนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟก recall หรือท่าวาร์ปครับนี่นะฮะเอฟเฟกท่าวาร์ปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกินของเตียวเซียนสกินถัดมานะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของสจวนนะครับสกินนี้เป็นสกินที่ collab กับพี่เอกฮัสล็อกเกอร์นะครับสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกแต่ว่าทางเซิร์ฟไทยอ่ะเขาแจกฟรีนะครับในวันที่สิบห้ากิจกรรมจะเริ่มนะฮะนี่เลยครับถึงจะไม่มีเอฟเฟกนะครับแต่ว่าทั้งชุดแล้วก็โมเดลอ่ะมันเข้ากับเอฟเฟกของร่างต้นไงร่างหลักนะเอฟเฟกเป็นสีแดงชุดสีแดงเอฟเฟกร่างต้นก็สีแดงครับเข้ากันมากเลยฮะดูนะครับเนี่ยการโจมตีปกติสกิลหนึ่งครับเนี่ยปึ๊บนี่ครับสกิลสองแล้วก็ ultimate นะครับประมาณนี้สกินต่อมานะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของการีนะครับสกินนี้เป็นสกินนะครับที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนะครับเป็นสกินที่ชนะการออกแบบจากเวียดนามครับทางเวียดนามเขาเป็น limited ม่วงนะบ้านเราก็น่าจะเป็นแค่ limited เขียวนะครับเพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์นี่ครับโมเดลส่วนตัวในเกมนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับถือตุ๊กตานะครับหลายชิ้นเลยฮะดูนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์สกิลที่สองฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ของการโจมตีปกตินะครับนี่เลยแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่หนึ่งครับนี่ฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิล ultimate นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสกินของกาลีนะส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกินใหม่ของทูเลนนะครับสกินเนี้ยเป็นสกินที่ collab กับมหาเวทผนึกมารนะครับเป็นสกินของ Satoru Gojo นะฮะ นี่เลยครับ อันนี้ก็มีทั้งเอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์เสียง แล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิล แล้วก็ท่าเต้นพิเศษนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นโมเดลนะ เป็นโมเดล แล้วก็จะมีพวกปุ่มสกินนะครับ ป้ายประกาศคิวต่างๆ เพิ่มเข้ามา นี่ครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังครับ โกโจ อาจารย์โกโจ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูที่ป้ายประกาศคิวนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ passive รวมๆต่างๆนะครับ ดูนะฮะ ปึ๊บแบบนี้ การโจมตีปกติ สกิลครับ ปึ๊บ นี่เลยฮะ นี่ครับ ป้ายประกาศคิว ดูนะฮะ ชึบ นี่เลย แล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่แหละการโจมตีปกติ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็สกิลที่หนึ่งครับ เนี่ยสกิลหนึ่งปึ๊บ แบบนี้เลย ชึบ ตรง passive นะครับ ตรงเท้าจะมีเอฟเฟกต์อยู่สองแบบนะครับ มีสีแดงกับสีฟ้านะฮะ ถ้าใกล้เต็มจะเป็นสีแดง นี่ครับสกิลสอง ชึบเนี่ยเป็นสีแดงครับ แล้วก็ passive ทำงานประมาณนี้นะ แล้วก็ ultimate นะครับ จะมีรูปหน้าของอาจารย์โกโจโผล่ขึ้นมาครับ ตอนใช้ นี่เลยครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ ภาพมุมกว้าง ชึบแล้วก็เอฟเฟกต์ recall หรือท่าวาร์ปครับ แบบนี้เลย แล้วก็สกินนี้จะมีท่าทางต่างๆ character ของอาจารย์โกโจนะครับโผล่ขึ้นมา ตอนที่เดินวิ่งอยู่นิ่งครับ มีหลายแบบครับ นี่ตอนที่อยู่นิ่งนะฮะก็จะมีสองแบบบิดขี้เกียจนะ นี่เลย แบบนี้ แล้วก็ในส่วนของตอนที่เดินนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วก็ตอนที่วิ่งนะครับ ตอนวิ่ง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่เลยครับ ดูนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของท่าเต้นนะครับ บอกเลยว่ากวนประสาทมากครับท่าเต้นนะ คือแบบเอาปริเกียนฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยนะเนี่ย ท่าเต้น จะกลายเป็นท่าเดินพิเศษนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาดู ห้า สกินใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ